อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ Cbr 150 คาบู ตัวแรกของ CBR นะครับ รุ่นใหญ่ 4 จังหวะ มีเล่มเขียวเท่านั้นนะครับ คันนี้มีเล่มเขียวอย่างเดียวเลยนะครับ อ๋อ มีบัตรประชาชนด้วยครับ คือหมายถึงชุดโอนนั่นเองนะครับ เล่มเขียวและบัตรเจ้าของนะครับ ภาษียกเลิกแล้ว เครื่องจบสมบูรณ์ 100% นะครับ ล้อเดิมดิสเบรกหน้าหลัง เดิมๆหมดนะครับ คันนี้ขาดแค่กระจกเท่านั้นเองนะครับ เครื่องจบ ระบบไฟครบ ไม่รู้ว่าค้างเพราะอะไรนะฮะ ทางนี้กระพริบนะฮะ อันนี้ค้าง แต่ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดัง <laughs> นี่ฮะ เครื่องดีๆแน่นๆครับ คันนี้ไฟหน้าสว่างไสว อ๋อ ครบแล้วครับ ระบบไฟ ขี่มันบิดติดมือแน่นอนนะครับ ราคาไม่แพงครับ 14,000 บาทเท่านั้น 14,000 บาทสำหรับ Cbr 150 คันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะฮะ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องด้วยนะครับ รุ่นหน้าจะเป็นตัวไหนนะครับ รับชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์แล้วสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ ลาไปก่อนกับ Cbr 150 14,000 บาท คันนี้ครับ สวัสดีครับ